Right, here we have
Yes.
some
อันนี้น้ำซอสใส่ปลาค่ะทำปลาผัดกะเพราค่ะ ปลากรอบผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราปลากรอบอืมแล้วแต่จะเรียกค่ะ
Grubs, kapows,
ปลากรอบ
plows.
ปลากรอบอ่าคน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 อ่ะคนเลยจ้าทำแค่นี้ค่ะวันนี้ทานน้อยๆค่ะอย่าทานเยอะค่ะ ใส่โหระพาฝรั่งลงไปเลยค่ะ Clean already honey.
So then.
It's okay. อืมของหายากใส่ไปเลยค่ะอ่าคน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 อืมลีลาเยอะพ่อใหญ่เลย
Ainsley would do that.
เออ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 จะได้กินอาหารพื้นบ้านแน่วันนี้
Been watching too many movies.
อ่ะ
Oh, you want me to taste it now?
Yes. พอเถอะ
Right.
มาชิมมาเลยจ้ะตักมาชิโอ้โอ้โหชิม ชิมเยอะจัง ชิมแล้วกินเนี่ยเอาเปล่าเปล่าเปล่าเออโอ้เปล่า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 อืมร้อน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  Put something more.
Mm.
ไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้ว
Good.
โอ้ขอบคุณค่ะ เออร้อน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  Enough.
Yep.
โอเค done. ตักใส่จานเลยค่ะ สุกแล้ว พร้อมทานแล้วปานี่เลยนะเธอ มีศิลปะใน ไม่ใช่ตักโยนตักโยนอีกนะ โอ้ยที่รัก Why you need to put everywhere like that? ทำไมเธอจะต้องใส่ไปทั่วอย่างเงี้ยน่ะ ไม่มีศิลปะเลย
Hmm. Sauce left. There.
ดูดูไม่มีศิลปะเลย คืออะไรเนี่ย คืออะไร What is that? โอ้โห คืออะไรเนี่ย โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารวันนี้ค่ะ ผัดกะเพราปลากรอบอื้อหือดูเต็มจานเลยนิดเดียว อันนี้หมูผัด อย่าสั่นอย่าสั่น <laughs> ไม่ใช่เช็คเช็คเออ ไปไปไปเถอะ
You hear me? It's probably not
Time for dinner.
good.
How hungry you are? นิดหน่อย
Snap.
หิวนิดหน่อยไม่มีอยู่จริง I don't believe you you say นิดหน่อย
No, no, I, I just...
นิดหน่อย never come
Okay.
<laughs> Self service ค่ะ
Self-service.
Yes.
Okay, I'm sure I can do the rice
เออ โอเคค่ะ
correctly. I've just been told off because I let the food flat and not piled it up
เออ
to the middle.
อ่าคดข้าวก่อนคดข้าวคดข้าวพนักงานคดข้าวอีกแล้วจ้า โอ้หม้อหมุนอีกแล้ว ตักข้าวเองเลยค่ะ ถ้าตักข้าวเองนะ ตักเยอะเยอะ ตักให้ให้ตักนิดเดียว
Excuse me.
โอเค
There we go.
What we have today?
We've got moo pack pack something.
Cabbage กะหล่ำ
Galam.
หมูผัดกะหล่ำ
Mood pad galam.
นี่จ้าหมูผัดกะหล่ำ
And we've got some Clark Grob Kapow.
ผัดกะเพราปลากรอบ
I'm sure you change it every time.
นี่เลยจ้าผัดกะเพราปลากรอบค่ะ และนี่ หมูย่างค่ะ ทานแค่นี้ค่ะวันนี้ โอ้โหวิดน้ำอีกแล้วจ้า ถ้าให้ลุงทานนะคะ ทานคนเดียวหมดนะคะสามอย่างเนี่ย ทานไวมาก ทานไม่มีเบรกเลย ปากบอกว่าหิวนิดหน่อย
Bon appetit!
Cheers ทานอร่อยค่ะ ทำกับข้าวอย่างนี้นะคะ คิดถึงบ้านค่ะ คิดถึงตายายที่บ้าน กว่าจะได้กลับไปทำให้ตายายกินอีกนู่นปีใหม่
Hmm.
หืมอร่อย พูดแล้ว <laughs> คิ้ว
Yeah.
คิ้ว
Yeah, good.
ขอบคุณค่ะ
Tastes remarkably similar to something I just tried in the kitchen earlier on.
แล้วโอเค
Yeah.
จ้ะจ้ะเอาที่สบายใจ
Same, same, same.
Yeah, same same
Same, same, but same.
เอ อนั่นแหละ
Or same, same, and same.
<laughs> โอ้ยอืม
Hmm.
อืม <laughs> นี่แหละความสุขของลุง สุขที่ได้กินของอร่อยอร่อยของแซ่บๆ ของที่ลุงชอบ
Yep, I'll have that again. Very good.
ตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะ หมูผัดกะหล่ำค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเยอะค่ะ ทำพอดี พอดีทานค่ะ พอดีลุงนะคะเนี่ย ไม่ใช่พอดีแม่บ้าน แซ่บแซ่บแซ่บโอ้โหเจริญอาหารอีกแล้วจ้ะโอ้พอคุณเอ้ยอ่ะจัดระเบียบ <laughs> นี่ how how many how many piece you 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 taste this one ชิมไปกี่ชิ้น แล้ว
Not yet.
เออ
Oh, I didn't see that.
เออ เออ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 ชิมไปกี่ชิ้นแล้วหมูเธอเนี่ยทำไมหมูพร่องจังอืม
What's that? Here goes.
เชียอืมอืมเรียบร้อยเชียร์อยู่หน้ากล้องนะทานเรียบร้อยนะเธอ หลังกล้องเนี่ยแทบจะหยุมหัวกัน
Yeah, that's good.
<laughs> ขอบคุณค่ะพก
And then finally,
โอ้โห
some pork.
โอ้โหน้ำจิ้มเจียว ใส่ซะเยอะเชียวอ่ำโอเค What you prefer? <laughs> You like my food? <laughs> พูดไม่ได้ เราต้องใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ <laughs> ไม่อร่อยใช่ไหมเออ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  not yummy เออว่าจะเก่งสักหน่อยไม่ได้แล้ว คิดทัน
It was a negative question, so I had to give a negative answer. All good.
เออขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ